สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้มาเก็บผักค่ะแต่พามาชมวิวบนเขาแล้วก็จะรีวิวผักป่าให้ชมค่ะ
เสียงรถมันวิ่ง นี่ก็เป็นม้านั่งนะคะ เป็นโขดหิน วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มันเหมือนกับฝนจะตกแต่มันก็ไม่ตกนะ โขดหินสวยงามมากเลย ก็มีม้านั่งเล่น หลายตัวค่ะ ตัวนี้แล้วก็ข้างบนหลายตัว อันนี้ก็บนยอดเขาที่เราขับรถขึ้นมา ถ่ายทิวทัศน์ให้ดู นี่ค่ะ ไปทางนี้ ก็จะมีคนเล่น ไปหน้าผานั้นเสียว เสียวมากเลยค่ะ ขอเดินไปที่หน้าผาสักนิดนึงนะบรรยากาศ เขาบอกว่ามันจะมีแดด แต่ว่ามันไม่มีแดดนะ นี่ ไปที่หน้าผาไม่กล้าเดินค่ะ บางคนนี่เขาเดิน ไปถึงนู่นเลย ไปถึงสุดหน้าผาเลย นี่ไม่เป็นเดินลงหน้าผา แต่ตรงนี้ไม่กล้าลงเพราะว่ารองเท้ามันลื่นนะ <laughs> ว่าไม่กล้าลงก็ขอลงอีกนิดนึงโอ้ยหน่อยเห็นไหมลงอีกนิดนึง เนี่ยมันเป็นหน้าผา ดูโอ้โหรองเท้าไม่เป็นมันลื่น ไม่กล้าไปใกล้ๆ เพราะว่ามันฉลับได้ เนี่ยลงไปตรงโน้น แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทิวทัศน์สวยๆที่แม่เพ็ญเคยพูดนะ แม่น้ำนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยานอร์เวย์เนี่ยก็จะผ่าเมืองมาเลยนะแม่น้ำเจ้าพระยาจะผ่าเมืองมาเลย จะผ่าไปถึงนู่นเลยค่ะ ถึงทะเลเลย ทะเลนู้นนู่นไกลนู่นก็จะมองไม่เห็นจากนี่ แต่แม่เพ็ญมองเห็นนะคะ เป็นทะเลน้ำเค็มส่วนแม่น้ำที่อยู่ตรงกลางใจเมืองนี้เป็นแม่น้ำจืดเนาะเนี่ยแล้วแม่เพ็ญก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ขึ้นมาบนยอดเขาแล้ว แต่ว่ายังไม่ยอดเท่าไหร่ ถ้าจะให้ยอดจริง ๆ ก็ไปที่คาเฟ่เนี่ยค่ะ ไปถึงนู่นเลยนะแม่น้ำยาวมากเลย ไปถึงนู่นสุดสายตาเลยไกลมากเลย แล้วก็จะเป็นเมืองสองตำบลติดต่อกันนะคะ จากที่นู่นมาฝั่งที่แม่เพ็ญอยู่ ฝั่งที่แม่เพ็ญอยู่ก็จะมาฝั่งนี้เรื่อยๆเรื่อยๆมา ฝั่งนู้นก็เป็นอีกตำบลหนึ่งนู่นนะคะที่แม่เพ็ญเอาเก้าอี้ไปส่งให้คุณลุง นี่ก็เป็นป่า เป็นป่าเนี่ย ตรงเนี้ยเดินน่ากลัวนะเพราะถ้ารองเท้าไม่ดี ไปทางนู้นก็จะเป็นคาเฟ่ค่ะทุกคนนู่นคาเฟ่ขึ้นไปสูงๆนู้นก็จะเป็นคาเฟ่เนี่ยค่ะ จะถ่ายให้ชมนะคะ ตรงนี้มันเป็นทางเดิน เป็นหินเป็นอะไรมันฉลับได้ แล้วลงไปนี่ก็จะเป็นหน้าผานะ เนี่ยหน้าผาลงไป จะรอบภูเขาเลยนะหน้าผาน่ะ จะรอบฝั่งนี้นะ เนี่ยเป็นหน้าผา มีคนเดินลงไปนะเนี่ยเห็นไหม มีคนเดินลงไปเข้าไปข้างล่างเลย ไม่กล้าเดินลงไปแล้วค่ะ เพราะว่าหินมันไม่แน่นก็มี ตัวนี้ที่เป็นป่าหญ้าตรงนี้ก็โอเค พอเดินไปได้อยู่ เพราะว่ามันไม่ลื่น แต่ก็ต้องระวัง มันจะเป็นหน้าผาลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยหน้าผาทั้งนั้นเลย แต่ถ้าไปใกล้นะ มันก็จะชันมากเลย แต่ว่าไปไม่ใกล้หรอก กลัว นี่ค่ะ ยอดภูเขา ภูเขาที่มีแต่คนมานะ หากใครมาที่เมืองนี้ ที่เมืองที่แม่เพ็ญอยู่เนี่ย เขาก็จะพากันมาที่นี่ค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นจุดที่ทุกคนรู้จักว่างั้นเถอะ <laughs> ใครมาก็จะต้องมาเที่ยว เพราะว่ามันเป็นสถานที่ประจำตำบล ก็เรียกว่าประจำตำบลที่พวกเราอยู่ แล้วผักก็เยอะนะ ที่เขียวๆอยู่น่ะก็ป่าผักทั้งนั้นเลยนะ ที่แม่เพ็ญหอบอยู่เนี่ยก็หอบผัก <laughs> แต่ไม่ได้ให้ชมผัก เนี่ยนี่แม่เพ็ญถ่ายให้ดู ผักก็มี เห็ดก็มีนะคะ แต่ผักอันนี้มันโตหมดแล้ว เนี่ยค่ะ ทุกคน นี่ ผักอันนี้ก็จะเป็นวาราบิหรือว่าผักกาดสามง่ามนะ ดู มันขึ้นเต็มเลย แล้วยิ่งไปข้างบนนะคะ หนาตึ๊บเลย แต่ว่ามาสาย มันเลยขึ้นก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ป่าผักวาราบิค่ะ ป่าผักกูดฝรั่งนะคะทุกคน ดูลำต้นมันสิคะ มันก็กินได้เป็นบางต้นนะ เพราะว่าส่วนมากมันจะแก่แล้ว เพราะว่าไม่ได้เก็บ ปีนี้ไม่ได้เก็บค่ะ เนี่ยถ้ายอดอย่างเงี้ยกินได้อยู่ เงี้ย เนี่ย กรอบมากเลยนะ อย่างเงี้ยกินได้อยู่ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้มันหักไม่ได้ มันก็กินไม่ได้แล้วมันแก่ อย่างเงี้ยยังได้อยู่นี่ มันมีอ่อนอยู่บ้าง แต่ส่วนมากมันก็จะแก่หมดแล้ว ปีนี้เก็บไม่ทัน เพราะว่าไม่มีเวลามาเก็บมัน นี่ มันกรอบนะ กรอบมากเลยนะ ก็จะหักแต่ยอดๆมัน เนี่ยค่ะ เนี่ยอันไหนมันแก่แล้วก็ไม่เอา มันมีให้เก็บอยู่ค่ะ อ่อนๆ มีปนอยู่ มันขึ้นปนกันอยู่ เนี่ยต้องเข้าไปเลือกข้างใน กรอบมากเลยนะวาราบินี่ แค่มือไปโดนก็หักละ นี่เห็นไหม มันมีปนอยู่ มันมีไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันแก่หมดละ มันมีอยู่แต่ว่ามันก็พอได้กินอยู่ถ้าจะเอาจริงๆนะ อันนี้เก็บให้เพื่อนๆได้ชมเฉยๆว่ายังมีอยู่ นี่ก็เป็นป่าวาราบิเนาะ เวลามันขึ้นเนี่ยโอ้โหงามยอดงามมากเลย เล็กๆที่กำลังขึ้นก็มี แต่คิดว่าไม่เอาความจริงวาราบินี่งานมันเยอะหน่อย กว่าจะได้กินมันนะ เพราะว่าจะต้องต้มต้องแช่เขาเรียกว่าแช่อะไร ไม่ใช่ด่างทับทิมนะแต่เขาเรียกว่าเขาบอกว่าผงฟูอะถ้าไม่มีก็ผงฟู เนี่ยบนยอดเขานะคะทุกคน ถ่ายภาพขับรถขึ้นมานะ ข้างล่างก็มีถ่ายให้ชมแล้วก็ได้มาเก็บผักได้ชมทิวทัศน์สวยๆไปด้วยป่าผักทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นวาราบิค่ะ ผักกูดฝรั่งแต่อันนี้เก็บให้ดูเฉยๆเพราะว่านี่มันก็เริ่มออกใบแล้ว มันก็เริ่มแก่ ถ้ากินก็กินอ่อนๆมันเยอะมากแต่เพียงแต่ว่าเก็บไม่ทัน